สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ครูก็จะมาอธิบายการทำแบบฝึกหัดนะครับ ที่ครูได้ทำส่งไปให้กับนักเรียนนะครับ ในกรอบตารางที่ครูได้ทำให้ไว้นะครับอันดับแรกเลยคือชื่อนะครับ ตัวละครตัวแรกเนี่ยชื่อชื่อเจนนี่นะครับ ตัวที่สองชื่อซินดี้คนที่สามชื่อมอรี่นะครับ แล้วก็มาดูอายุนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ แล้วก็มาดูส่วนสูง แล้วก็มาดูน้ำหนักนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการเปรียบเทียบ เพื่อที่จะใช้ในการเปรียบเทียบในการทำแบบฝึกหัดนะครับต่อมามาดูประโยคตัวอย่างนะครับ Jenny is short Cindy นะครับ ก็คือครูต้องการให้นักเรียนเปรียบเทียบเจนนี่กับซินดี้นะครับ short เนี่ยแปลว่าเตี้ยนะครับ ก็แสดงว่าเจนนี่เนี่ยเธอเตี้ยกว่าซินดี้ เราก็มาแต่งประโยคนะครับ แต่งยังไง แต่งยังไงนะครับ การเปรียบเทียบขั้นกว่า การเปรียบเทียบขั้นสุด ครูได้ทำวิดีโอสอนไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปให้นักเรียนกลับไปดูนะครับ เพื่อที่จะทำแบบฝึกหัดได้นะครับ เราก็จะเอา short นะครับมาเติม er นะครับ แล้วก็เติม than เข้าไปนะครับ Jenny is short shorter than Cindy ก็คือ Jenny เธอเตี้ยกว่า Cindy นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็เหมือนกันนะครับ Maury is tall tall แปลว่าสูง เปรียบเทียบกับ Jenny Maury tall of all girl นะครับ ก็คือขั้นสุดนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูแบบฝึกหัดที่สองนะครับ ให้เราศึกษาข้อมูลนะครับ ทั้งชื่อและก็อายุนะครับของตัวละครเหล่านี้นะครับ แล้วก็ลักษณะท่าทางนะครับ อ้วนผอมนะครับ ตัวเล็กตัวสูงนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับคำศัพท์ที่อยู่ข้างนะครับคำศัพท์ที่อยู่ข้างเนี่ย เราจะต้องนำคำศัพท์เนี่ยไปเติมนะครับ เราจะต้องนำคำศัพท์เนี่ยไปใช้ในการแต่งประโยคนะครับ เช่นประโยคที่หนึ่ง Mark กับ Sarah นะครับ เราจะต้องดูใครที่ชื่อ Mark คนนี้นะครับ ใครที่ชื่อ Sarah คนนี้นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกัน เราก็มาดูข้อมูลนะครับ Mark อายุ สิบสอง ซาร่าอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะครับอ่าแสดงว่า Mark เนี่ยอายุน้อยกว่านะครับ ก็คือ young ประโยคนี้ก็จะเป็น Mark นะครับ is younger นะครับ than younger than Sarah นะครับ ก็คือ Mark เนี่ยอายุน้อยกว่า Sarah นะครับ แล้วต่อมาที่ครูเว้นไว้นะครับ ไม่ได้ใส่ลงไปนะครับ ก็คือให้นักเรียนเลือกเองนะครับ ว่าจะเปรียบเทียบกับใครนะครับ